สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มี 5 รสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปากแซ่บซี้ดถูกใจยิ่งกว่าเดิม กระปุกละ 120 บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook เนตร ธนัชพงศ์เบอร์โทรและ Line ID 0824456635
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน
เอาละฮะมาฟังเรื่องของ จากทางบ้านสักหนึ่งเรื่องซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญน่ะมันเซนส์อะไรบางอย่างที่หลายๆคนมีนะครับซึ่งเป็นเซนส์ที่ บางครั้งเราอาจจะแบบ เป็นความรู้สึกเป็นกลิ่นเป็นเสียงเป็นภาพหรือแม้แต่ความฝันลางสังหรณ์ต่างๆนะครับเขาก็เรียกว่าเป็นเซนส์นะครับ แต่เรื่องนี้ที่ตัวของพี่เอนะส่งเรื่องมาเนี่ย มันย้อนไปเมื่อประมาณสัก9ปีก่อนตัวพี่เอเองเนี่ยฮะ ปัจจุบันนี้นะก็ผมจะเรียกพี่หมดเลยทั้งคนที่ส่งมานะไม่รู้อายุเท่าไหร่นะครับ ตัวพี่เอเองเนี่ยย้อนไปนะครับเมื่อ9ปีก่อนเนี่ยเขาเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ไปรู้จักกับคนคนหนึ่งที่ชื่อว่ากรนะก็เลย เรียนคณะเดียวกันอะไรเดียวกันก็ได้พูดคุยกันถูกคอนะครับ ก็เลยตัดสินใจฮะทั้งสองคนเนี่ยมาเช่าห้องนะครับหอพักอยู่ที่เดียวกันนะเพื่อจะเช้ามาก็ไปเรียนด้วยกันอะไรประมาณนี้ฮะ ต่างคนก็ต่างอยู่กันนะแบบว่าต่างคนก็ต่างมาต่างจังหวัดแล้วก็มาเจอกันในมหาลัยแห่งนี้แล้วกันนะครับ พอเข้าปีหนึ่งมานะฮะก็ได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรสนิทกันมากขึ้นแต่สิ่งที่ตัวพี่เอบอกนะครับว่า คนที่ชื่อกรเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ย เขามีเซนส์อะไรบางอย่างซึ่งเขาก็ไม่เคยมาเล่าไม่เคยมาอวดโอ้อะไรต่างๆให้ผมฟัง แต่มันมีเหตุการณ์ 1-2 เหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คนชื่อกรคนนี้เพื่อนเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเหตุการณ์แรกก็คือการที่เช่าของ หอพักเนาะ นะในสมัยนั้นนะฮะตัวนักศึกษาเองมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์ไม่ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ บางครั้งถ้าเกิดว่ากลับดึกมากเกินไปก็ต้องเดิน นะเดินไปหอพักตัวเองนะฮะ บางครั้งออกไปซื้อของใช้ของกินอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเดินออกไปนะครับบางทีก็นั่งรถโดยสารบ้างอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วันนั้นน่ะ รอรถเมล์กันแล้วรู้สึกว่ามันนานมาก ทั้งคู่เองก็เลยตัดสินใจว่า ในเมื่อมันรอนานขนาดเนี้ยเราเดินไหม เดินแป๊บเดียวเนี่ยเดินคุยเดินเล่นกันไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วอีก2ป้ายรถเมล์ก็ถึงมาหอพักเราแล้วนะฮะก็ตัดสินใจเดินกันมาทั้งคู่นะฮะ ในระหว่างที่เดินมานะ ได้พักใหญ่แล้วตัวพี่กรณ์เองเนี่ยหยุดชะงัก นะบริเวณริมข้างทาง แล้วพี่กรณ์ก็บอกว่า เฮ้ยเอมึงได้ยินเสียงเหมือนเด็ก ลูกแดงอ่ะ เด็กทารกร้องไหมวะ ตัวพี่เอเองก็เงี่ยหูฟังนะด้วยตอนนั้นมันดึกมากแล้วรถลาก็มีบ้างไม่มีบ้างนะก็เงียบสักพักหนึ่ง ก็ไม่ได้ยิน เงี่ยหูฟังไงก็ไม่ได้ยินแต่ตัวพี่ตัวของพี่กรณ์เองเนี่ยได้ยิน แล้วก็บอกว่าเฮ้ย มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละใครต้องเอาลูกแดงมาทิ้งแน่เลย ก็ตัดสินใจเดินลงมาจากข้างทางนะครับ ก็พยายามหาต้นเสียงนะฮะ หาไปหามาปรากฏว่าไปเจอถุงพลาสติก ถุงหนึ่งนะครับเป็นถุงดำนะครับแล้วก็ห่อไว้หลายชั้นก็เริ่มจะมีกลิ่นแล้ว นะครับในสิ่งนั้นนะ ก็ตัดสินใจจะเปิดดีไม่เปิดดีตัวพี่เอบอกเฮ้ย อย่าไปเปิดเลยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กทารกจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมีความผิดนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเรียกหน่วยกู้พงกู้ภัยให้เขามาดูดีกว่า ตัวพี่กรณ์ก็โอเค นะแต่พี่เอก็นึกในใจว่าเอ๊ะ มันมีกลิ่นออกมาแบบนี้แล้วได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็แสดงว่าเด็กคนนี้มันตายไปแล้วพอเด็กตายไปแล้วจะร้องได้ยังไงนะฮะก็เก็บความสงสัยตรงนั้นไว้ก็เลยโทร นะโทรไปแจ้งหน่วยหน่วยหนึ่งนะฮะหน่วยหนึ่งเขาก็ประสานงานกับตำรวจอะไรต่ออะไรก็มา ที่เกิดเหตุ โดยที่พี่เอเองเนี่ยก็นึกในใจว่าถ้าเกิดว่าเปิดออกมาเป็น ซากสัตว์หรือไม่ใช่เด็กขึ้นมาเนี่ยตัวเองเนี่ยซวยเลยนะ ก็เลยถามก่อนบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กแน่นอน 100% ก็ตัดสินใจทาง หน่วยอาสาก็มาก็เปิด ปรากฏว่าเป็นเด็กจริงๆเป็นเด็กจริงถูกทิ้งห่อถุงพลาสติกอย่างดีเลยแต่เนื่องด้วยน่าจะทิ้งไว้หลายวันแล้วนะมันก็ขึ้นอืดขึ้นอะไรฮะแล้วถุงตรงเนี้ยมันก็แอบอยู่ บริเวณตรงส่วนหนึ่งของข้างถนนซึ่งก็ไม่มีใครมาเก็บ นะฮะก็เปิดออกมาก็เป็นเด็กจริงๆแต่ว่ามันเนื่องด้วยมันหลายวันแล้วนะมันก็ไปเป็นรูปทรงแล้ว นี่คือเหตุการณ์แรกแล้วก็ทำให้สองคนเนี่ยต้องขึ้นโรงพัก นะครับแล้วก็ไปสอบสวนกันว่าทำไมถึงได้อะไรนะ ทีนี้พอสอบไปสอบมาเนี่ยสองคนก็ตอบตรงกันว่าตัวพี่กรณ์เองเนี่ยเป็นคนได้ยินเสียงเด็กร้องครับทางตำรวจเขาก็ไม่เชื่อเนาะ ว่าเด็กเสียชีวิตไปแล้วจะร้องได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยซักกันอยู่พักใหญ่ๆเลย จนสุดท้ายตำรวจก็ปล่อยตัวมาถือว่าไม่มีความผิดนะเดี๋ยวเขาก็จะไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าแถวนี้มี แม่ลูกอ่อนไหมใครเอาเด็กมาทิ้งเขาก็สอบกันไป ตัวพี่เอกับพี่กรณ์เนี่ยเขาก็ ออกมาจากตรงนั้น พอออกมาจากตรงนั้นนะตัวพี่เอเนี่ยก็เริ่มจะสงสัยในตัวเพื่อนแล้วว่าเฮ้ย แสดงว่าเพื่อนเราเนี่ยมันมีเซนส์นะในสิ่งนี้ทำไมถึงได้ยินนะฮะก็เข้าไปห้องนอนแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ตลอดเลย ตัวพี่กรณ์เองเขาก็เลยเล่าว่า ในตอนเด็กๆเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย คือเขาเติบโตมากับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งพอเราเติบโตมาเราเล่นกันทุกวันทุกวันเนี่ย จนผ่านเวลาไปเกือบเดือน เพิ่งจะรู้ว่าไอ้เด็กผู้ชายคนนี้ มันคือเด็กผู้ชายของลูกข้างบ้าน ถัดไปอีกบ้านหนึ่งแต่เนื่องด้วยต่างจังหวัดนะบ้านก็จะห่างๆกันหน่อยนะครับซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ มันตกน้ำตายไปนานแล้ว นะฮะแล้วก็เล่นกันมาตลอดแล้วก็ไม่รู้จนวันหนึ่งรู้ก็เลยเด็กคนนี้ก็เลยไม่มาอีกเลยนะครับ เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงในสิ่งตรงนี้แล้วก็ทางพ่อแม่ของพี่กรณ์เนี่ยเขาก็พยายามพาไปหาพระไปหาคนนะให้ช่วยเรื่องนี้ว่าลูกเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่พระท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกโยม เขาก็เห็นเขามีของเก่าติดตัวมาเขาก็เลยเล่าให้ฟังแล้วก็มีหลายเหตุการณ์ที่ตัวพี่กรณ์เนี่ยเล่าให้พี่เอฟังนะครับ มาถึงเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะฮะตัวพี่เอกับตัวพี่กรณ์เนี่ยฮะ ก็ได้รับข่าวข่าวหนึ่งในมหาลัยว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะที่คุณพ่อเขาเสียนะครับ ทางมหาลัยเขาก็ประกาศว่าเนี่ยเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เสียนะใครจะไปร่วมงานศพไปแสดงความ เสียใจไว้อะไรที่งานศพเนี่ยไปได้เลยแล้วก็วัดนะที่คุณพ่อเขาจะไปอยู่ที่ศาลานี้ศาลานี้ ซึ่งวัดเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยนะครับ ทางพี่เอกับพี่กรณ์เนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปเนื่องด้วยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้นะครับสนิทกันก็เลยเดินทางไป พอเดินทางไปงานศพแห่งนี้นะครับตัวก็ไปเห็นคุณแม่ไปเห็นพี่ๆน้องๆนะครับก็ร้องไห้ร้องโฮมกันนะครับ ตัวพี่กรณ์ก็ไปนั่งที่งานศพนะครับไปนั่งก็ไปฟังพระสวดอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพและเขาเกียมจะปิดศาลาแล้ว นะฮะตัวพี่กรณ์ก็สะกิดบอกกับพี่เอว่าเฮ้ยเอ มีบางสิ่งอยากจะบอกมึงนะ แต่มึงอ่ะช่วยไปบอกกับ เพื่อนหน่อยนะ ที่เป็นลูกสาวเขาที่ชื่อนุชอ่ะ เมื่อตะกี้เนี่ยกูเห็นคุณพ่อเขาอะที่เสียไปแล้วเนี่ย เขาร้องไห้แล้วเขาก็พูดว่า เขามีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกกับนุช นะฮะ ซึ่งเป็นความลับทางครอบครัวเขาเลย แต่กูไม่รู้ว่ากูจะไปบอกเขาดีไหมแล้วบอกเขาเขาจะเชื่อไหม มึงช่วยบอก แทนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้คุณพ่อเนี่ย เขามานั่งแถวๆนี้แล้วเขาก็พูดเรื่องนี้อยู่เป็นประจำ แล้วกูก็หันไปเห็นคุณพ่อเขา คุณพ่อเขารู้ว่ากูได้ยินเขาก็เลยหันมาบอกกับกู นะฮะซึ่งเรื่องนี้ ก็เลยเล่าให้พี่เอฟังแล้วคุณพ่อเขาบอกว่าไงนะฮะ คุณพ่อเขาบอกว่าเขาเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเนื่องจากคุณแม่เนี่ยเป็นคนเก็บเงินนะฮะแต่ตัวคุณพ่อเองเป็นคนหาตังค์นะครับ บางครั้งบางคราวมันมีเงินส่วนหนึ่งที่มันนอกเหนือจากการที่หามาได้เนี่ย นะฮะเขาก็เก็บเอาไว้เป็นเงินส่วนตัว ซึ่งเงินส่วนตัวส่วนเนี้ยนะฮะซึ่งไม่มีใครรู้แน่นอนนะเพราะบ้านของคุณพ่อของน้องนุชเนี่ยเขามีสองหลังนะครับ เขาเอาเงินส่วนเนี้ยเก็บไว้เพื่อจะให้ลูกสาวเขานี่แหละเผื่อวันไหนลูกสาวเขารับปริญญาเนี่ยเขาจะเอาเงินก้อนเนี้ย ไปซื้ออะไรบางอย่างให้กับลูกเขาแต่เขามาตายก่อนครับ เพราะฉะนั้นเงินตรงเนี้ยเขาบอกหมดเลยว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ในตู้นี้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นฮกลกซิ่ว นะครับที่เขาตั้งไว้ครับแล้วด้านหลังเขาเก็บเงินไว้นะครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ใช่หลังนี้ ซึ่งเรื่องนี้มันเกินวิสัยที่คนจะรู้ได้นะฮะ ก็ตัวเจ้าพี่เอก็นึกในใจว่าเฮ้ยกูจะบอกดีไหมวะถ้าเกิดกูบอกแล้วมันไม่มีจริงๆเนี่ยเขาจะว่าเราบ้านะ ตัวพี่กรณ์บอกมึงไม่บอกไม่ได้เพราะตอนเนี้ยคุณพ่อเขามาเร่งรัดให้กูต้องบอกกับครอบครัวนี้ เอาอย่างนี้พี่เอก็ตัดสินใจจูงมือพี่กรณ์เลยเดินไปหาครอบครัวนี้ซึ่งเขานั่งรวมกลุ่มกันนะฮะมีคนชื่อนุชอยู่ด้วยมีแม่เขามีญาติญาตินั่งกัน 5-6 คนล้อมวงกันเพื่อจะปรึกษาหารือกันในวันพรุ่งนี้นะ จะเป็นการสวดคืนที่2ที่3อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เดินเข้าไปก็ไปยกมือไหว้ทั้งครอบครัวนี้ พอไปยกมือไหว้แล้วนะก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ้ำอึ้งกันจนคนที่เป็นลูกสาวชื่อนุชก็บอกอ้าวมีอะไรเพื่อนทั้งสองคนมีอะไรจะพูดหรือเปล่าทำอ้ำอ้ำอึ้ง ตัวพี่กรณ์ก็เลยบอกว่า อ่ะผมขออนุญาตพูดนะแต่ว่าคุณแม่คุณป้าคุณอาทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ฟังไว้นิดนึงนะครับซึ่งผมไม่บอกไม่ได้เพราะว่ามีใครบางคนที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเขาพูดกรอกหูผมตลอดเลย นะตัวของพี่กรณ์ก็เลยบอกว่า คุณพ่อ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาบอกกับผมว่า เขาเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง นะฮะซึ่งเงินก้อนนี้คุณแม่ไม่รู้แน่นอนว่าเขาเก็บไว้ครับ อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ อยู่ตรงที่มีที่ตั้งฮกลกซิ่วอ่ะแล้วด้านหลังเนี่ยนะฮะเขาเก็บไว้ตรงนั้นนะครับเป็นเงินก้อนหนึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะเขาเก็บไว้นานและ เขาตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดลูกสาวเขาจบปริญญาเนี่ยเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อของเป็นของขวัญให้ ถ้าคุณแม่กับ นุชหรือพี่โน่นนี่นั่น ฟังไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปบ้านหลังนี้ก็ไปดูนะเพราะว่าเงินตรงนี้เขาอยู่ตรงนั้น นะซึ่งคำพูดเนี้ยก็เลยบอกกล่าวไปพอบอกกล่าวไปปุ๊บตัวนุชก็อึ้ง นะกับสิ่งที่กรพูด ส่วนตัวเอก็บอกว่าผมขอลากลับแล้วนะครับก็สวัสดีแล้วก็กลับเลยนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็ผ่านเวลาไปจนถึงวันเผาศพนะครับ เผาศพก็กรกับเอก็มาเหมือนเดิมแต่งชุดขาวมาใส่เสื้อขาวใส่กางเกงเป็นนักศึกษาอยู่แล้วนะก็แต่งมาก็มาร่วมพิธีศพนะครับ พอร่วมพิธีศพพอเข้ามาในงานปุ๊บนะนุชกับแม่จูงมือกันมานะครับจูงมือกันมาแล้วก็มาขอบคุณคุณกรว่าสิ่งที่กรพูดเป็นความจริง ตัวแม่เองเนี่ยขับรถไปกับน้าอีกคนหนึ่งไปดูบ้านหลังนี้แล้วก็ไปดูว่าสิ่งที่กรพูดเป็นจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไปเจอเงิน นะฮะใส่แพ็คไว้อย่างดี นะฮะจำนวนเกือบ 30,000 บาท อยู่บน หลังฮกลกซิ่วจริงๆซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนนะฮะกรก็ไม่เคยไปบ้านหลังนี้แต่ทำไมกรรู้นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นนะครับหลังจากนั้นมานะฮะ ก็เป็นที่เลื่องลือโจทย์ขานกันในมหาลัยว่าตัวเจ้ากรนี่มีเซนส์อย่างนั้นมีเซนส์อย่างนี้ก็มีคนนะมาให้กรดูกรก็แบบรู้สึกแบบไม่อยากดูไม่อยากจะข้องแวะอะไรกับแบบนี้เลยนะพยายามปลีกตัวหนีตลอดนะ จนเรียนหนังสือเข้าไปนะจนครบปี3นะเข้าปี3แล้วนะก็อยู่กันแบบนี้ฮะก็มีคนมาดูมั่งมีอะไรมีเซนส์ต่างๆนะ ทีนี้มีโทรศัพท์โทรมานะหาเอว่า ตอนนี้มีข่าวร้ายจะแจ้งนะครับ น้องสาวของเอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต รถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ตกไปในคูคลอง นะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเอเนี่ยแจ้งเรื่องมาพี่เอก็เสียใจร้องไห้มาก เจ้ากรนี่ก็เข้าไปกอดเพื่อนเฮ้ยไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนอะไรเงี้ยโน่นนี่นั่นนะ หลังจากนั้นมาตัวเจ้าเอก็เดินทางกลับไปที่บ้านเกิด แล้วก็ ตัวกรก็บอกว่าเดี๋ยวอีก2วันกูจะตามไปเพื่อนเดี๋ยวเรียนหนังสือก่อนถ้าเกิดลาไป2คนเลยนะคงไม่ไหวนะครับ ก็เอก็ตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านเกิดเพื่อจะทำศพน้องนะ ก็จะเอาศพไว้เนี่ยประมาณ3คืนนะครับวันที่4ก็จะเป็นวันเผาแล้วนะตัวกรเองเนี่ยก็เดินทางไปในวันที่3นะเพื่อจะนั่งฟังพระสวดแล้วก็นอนค้างคืนหนึ่งแล้วก็เผาศพแล้วก็กลับกทมเลยนะครับ ก็เดินทางไป พอเดินทางไปก็เข้าวันที่3เป็นการสวดอภิธรรมนะครับ พอเป็นการสวดอภิธรรมเนี่ยก็ ไปนั่งนะฮะแขกเหรื่อก็มากันเต็มเลยเป็นการสวดคืนสุดท้ายนะครับ ก็เข้าไปเคารพศพก็มองหน้ารูปนะฮะ เห็นเป็นน้องสาวของเอหน้าคล้ายเอเลยนะฮะคุณแม่ของ พี่เอเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้พาเพื่อนมาโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากกำลังสวดอภิธรรมอยู่นะฮะตัวของพี่กรณ์เนี่ยก็นั่งอยู่บริเวณหนึ่งแล้วกันนะฮะแถวที่3แถวที่4ท้ายๆแล้วนะฮะก็จะมีคนอื่นนั่งอยู่แถวชาวบ้านแถวนั้นก็นั่งอยู่ตัวกรเองเนี่ยก็นั่งอยู่คนเดียว แล้วก็นั่งฟังพระสวดไป ในระหว่างนั้นนะฮะแถวของกรเนี่ยก็จะมีผู้ชายผู้หญิงนั่งกันเต็มเลยเป็นแถวชาวบ้านนะ ก็เหลือบตาไปมอง ด้านขวา พอเหลือบตาไปมองด้านขวาเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนเป็นพนักงานอะไรสักอย่าง กำลังก้มหน้ามองผู้ชายคนหนึ่งซึ่งนั่งฟังพระสวดอยู่ นะฮะก้มหน้ามาแล้วก็โน้มลงมาแล้วก็ได้ยินเสียงว่า มึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไมพูดคำเดียวแบบนี้แล้วก็ก้มหน้าลงมาแล้วก็พยายามกำหมัดเหมือนจะทำอะไรสักอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้ นะฮะ ในขณะนั้นตัวของพี่กรณ์ก็นึกในใจว่าเฮ้ย ทำไมหน้าตามันเหมือนน้องไอ้เอเลยวะ สักพักหนึ่งก็พยายาม นึกในใจว่าเฮ้ย กูว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว นะก็นั่งลงแล้วก็พนมมือแล้วก็ไหว้พระนะ ระหว่างนั้นนะสวดอภิธรรมเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับพระก็เดินผ่านตรงจุดนั้นเพื่อจะกลับวัดนะฮะ มีพระรูปหนึ่งหันมามอง นะครับ พระรูปหนึ่งเนี่ยหันมามองตรงที่น้องพี่เอเนี่ยยืนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่นั่งพนมมืออยู่เพื่อพระเดินผ่านแล้วก็พนมมือ ในระหว่างนั้นพระรูปนี้ก็มองมาที่ตัวของ ผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่งเป็นน้องของพี่เอ แล้วก็มองเลยมาหา พี่กรณ์ซึ่งต่างคนต่างเหมือนรู้กันว่าเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับ ในระหว่างนั้นตัวของพี่เอก็เดินมาแล้วก็มานั่งข้างกรบอกเฮ้ย รู้สึกเสียใจว่าเฮ้ยเป็นไงวะเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนตรงนั้นเขาพูดกันไปพูดกันมา ตัวพี่กรณ์ก็เลยบอกว่า เฮ้ยเอ พรุ่งนี้จะเป็นวันเผาศพน้องมึงใช่ไหม กูมีอะไรจะบอกมึงว่ะ มึงบอกกับกูว่าน้องมึงประสบอุบัติเหตุใช่ไหม ว่ามีรถนะชนแล้วก็ตกไปในคูคลองถูกไหม แต่กูว่ามันไม่ใช่นะ เอก็ตกใจบอกเฮ้ยไม่ใช่ยังไงเพื่อน คืออย่างนี้ว่ะถ้าเกิดกูจะบอกมึงเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่ามึงเนี่ยรู้จักกับผู้ชายคนนั้นดีไหมหรือเป็นใครอะไรยังไง เอก็บอกมึงบอกกูเลยกูสัญญาว่ากูจะไม่บอกใคร ตัวพี่กรณ์ก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นน้องสาวมึงเนี่ย มายืนจ้องหน้าผู้ชายคนหนึ่งทางด้านขวา มึงมองไปสิถัดไปเนี่ยอีก 3-4 คนจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อขาว กำลังนั่งไหว้พระอยู่อะ แล้ว น้องมึงอะตะโกนว่ามึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไม แบบนี้ ตัวพี่เอก็นึกในใจเฮ้ย จริงเหรอวะ เอาไงดีก็ปรึกษากันสองคนเอายังไงดีนะครับ ตัวพี่เอเองก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เอาอย่างงี้มึงไปนอนที่บ้านกูนะ เดี๋ยวมึงไปคุยรายละเอียดตรงนี้ให้แม่กูฟัง เดี๋ยวถ้าเกิดแม่กูฟังพ่อกูฟังแล้วถ้ามันมีมูลพรุ่งนี้จะไม่เผาศพน้อง แล้วเราไปปรึกษาตำรวจด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นมาก็เข้าไปบ้านก็ปิดศาลาปิดอะไรเรียบร้อยก็พากันเข้าบ้านหมดนะงานก็เลิกนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันเผาศพ นะน้องคนนี้ ก็ไปถึงบ้านนะครับตัวพี่เอเองก็พากรเนี่ย ไปนั่งรวมกลุ่มกันมีคุณป้าคุณลุงคุณอาอะไรเงี้ยนั่งกันอยู่จับกลุ่มกันแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละนะ ตัวเอเองก็บอกกันแนะนำตัวบอกว่านี่คือเพื่อนผม เนี่ยมันมีเซนส์อะไรบางอย่างซึ่งมันเห็นได้ทุกอย่างเลยนะครับถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมเหมือนกัน แต่ครั้งเนี้ยที่มันมาบ้านเราเนี่ย มันเห็นว่าน้องเรา ไปยืนจ้องหน้าใครบางคนแล้วก็บอกว่ามึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไมมึงทำกูทำไม นะฮะแล้ว พี่เอก็เลยพูดว่าคนคนนี้เขาชื่อตาเปียก ก็ทั้งวงนะทั้งป้าทั้งลุงทั้งอะไรที่นั่งอยู่ก็ตาเหลือกกันหมด ตาเปียกมันเกี่ยวอะไรด้วย ซึ่ง ก็เลยพี่กรณ์ก็เลยถามว่าตอนที่ไปเจอศพน้องเนี่ยสภาพน้องเป็นยังไง นะ เขาบอกว่าสภาพเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่น้องเนี่ยตกไปในคูน้ำข้างทาง รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ก็ตกลงไปด้วยสันนิษฐานว่าน่าจะมีรถเนี่ยเบียด นะชนน้องตัวเองเนี่ยแล้วก็ทางพี่ในขณะที่พี่กรณ์กำลังจะเล่าเรื่อง นะสิ่งหนึ่งที่พี่กรณ์ตกใจสุดขีดเลยก็คือ มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้า แล้วก็เล่าทั้งหมด ให้พี่กรณ์ฟัง สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ก็คือน้องพี่เอเนี่ยเล่าผ่านพี่กรณ์ว่า หนูขับรถมาดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อไอ้เปียกเนี่ย มันขับรถมาดักรอหนู นะแล้วมันก็บอกว่ารถมันเสีย หนูก็เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วตรงนั้นมันก็มีศาลาพักทางและช่วงนั้นก็เป็นเวลากลางคืนหัวค่ำและประมาณสักทุ่มหนึ่ง หนูก็เลยตัดสินใจ จอดรถแล้วก็ถามว่าอ้าวน้าเปียกรถเป็นอะไรอะไรยังไงฮะน้าเปียกบอกว่ารถไม่มันเสีย ช่วยน้าหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยตัดสินใจก็นั่งคุยกันอะไรกันไป นะจะด้วยอะไรก็ไม่รู้ ตาเปียกเนี่ยเมาเหล้ามาด้วย นะฮะ ก็คงจะเห็นว่าน้องคนนี้สะสวยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ตัดสินใจล่วง ละเมิด แต่เนื่องด้วยตัวเองเมา แล้วตัวผู้หญิงเองเนี่ยก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็พยายามหนี นะหนีตาเปียก หนีไปหนีมาก็พยายามจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีรถที่ขับตามมาด้านหลัง นะเป็นรถกระบะ พุ่งชน พอพุ่งชนปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าน้องผู้หญิงเนี่ย ก็บาดเจ็บ นะบาดเจ็บเนื่องด้วยตัวเองก็กลัวความผิดหรืออะไรก็ไม่รู้ในเหตุการณ์นั้นซึ่งน้องก็เล่าไปร้องไห้ไปนะครับ สิ่งที่ตาเปียกทำก็คือ เอารถมอเตอร์ไซค์เข็นลงข้างทาง จมน้ำไป แล้วก็เอาน้องเนี่ย โยนลงไปด้วย นะครับในส่วนนั้นแล้วตาเปียกก็ขับรถออกมานะครับซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ คือถ้าฟื้นขึ้นมาก็ต้องแจ้งความจับตาเปียกแน่ๆในความรู้สึกนะ ฮะซึ่งถ้าเกิดไปทำแบบนี้ตาเปียกก็ต้องติดคุก เรื่องโดยตัวเองก็ไปปลุกไปปั้มไปอะไรก็ต้องโดนแจ้งความแน่นอนแล้วก็รู้จักกันนะ สุดท้ายตาเปียกก็กระทำการนี้นะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้แล้วก็เล่าให้พี่กรณ์ฟังทั้งหมดเลย ทุกคนนั่งอึ้งกันหมดนะและสิ่งหนึ่งที่ มันทำให้คุณแม่ของ เด็กผู้หญิงคนนี้เชื่อก็คือ ในจังหวะหนึ่งอ่ะเขาเหลือบสายตาไประหว่างที่พี่กรณ์กำลังคุยกับผู้หญิงคนนี้ คุณแม่เขาก็เลยเหลือบสายตาไปเห็นเป็นลูกสาวตัวเองยืนอยู่แล้วก็พูด ให้พี่กรณ์ฟัง คุณแม่ก็ร้องไห้เห็นลูกสาว อีกใจหนึ่งก็กลัวอีกใจหนึ่งก็แบบแค้นไอ้ตาเปียกนี่นะฮะ หลังจากเหตุการณ์นั้นมาทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นรถนะฮะ ไปที่สน.ไอ้ที่สภ.แห่งหนึ่งแล้วกันในต่างจังหวัดเนาะ ก็ไปเล่าทั้งหมดเนี่ยให้ฟังให้ตำรวจฟังตำรวจก็บอกว่าในวันนั้นน่ะตัวเขาเองเนี่ยคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆเพราะว่ากู้ภัยมาก็รีบเอารถมอเตอร์ไซค์รีบเอาเด็กผู้หญิงคนนี้ รีบขึ้นมาจากน้ำ นะฮะก็เลยไม่มีการตรวจสอบอะไรกันทั้งสิ้นเลยทั้งหมดทั้งมวลนะ ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจนะทำคดีรื้อคดีขึ้นมาใหม่โดยทำแบบเงียบๆเนี่ย ก็ทำเป็น วันรุ่งขึ้นจะเป็นการเผาศพและก็ทำเป็นการเผาศพจริงๆเหมือนที่จะทำจริงๆก็ไม่ต้องบอกใครว่าจะไม่ได้เผาศพนะ ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจให้ตำรวจสืบดูนะครับ พอสืบดูไปสืบดูมานะครับหลังจากนั้นก็เป็นงานศพคนก็มากันเต็มในการเผาศพกันนะครับ นะฮะ ผ่านเวลาไปประมาณสัก 11 โมงถึงเที่ยงปรากฏว่าตำรวจมาทั้งคันรถเลย มาจับตาเปียกไปตาเปียกเองก็อยู่ในงานศพนี้ นะครับ ซึ่งตำรวจ เขาบอกว่า เขาไปดูวงจรปิด นะครับวงจรปิดไอตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจอนะฮะเขาไม่มีวงจรปิดตรงนั้นแต่เลยไปอีกนิดนึงเนี่ย นะฮะเห็นตาเปียกเนี่ยเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ในเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุ เขาก็เลยเอาตาเปียกไปสอบ ตาเปียกก็เลยนะ เหมือนคล้ายๆว่าโดนตำรวจขู่โดนอะไรเรียบร้อยนะฮะก็เลยบอกรับสารภาพทั้งหมดว่าตัวเองเป็นคนทำนะครับ ก็เลยจบคดีด้วยการจับตาเปียกนะในข้อหา เหมือนล่วงละเมิดทางเพศอ่ะแล้วทีนี้ก็ไม่รู้ในเหตุการณ์นั้นคือเล่าตรงทั้งหมดกับที่ เด็กผู้หญิงคนนี้ฮะผู้หญิงคนนี้ที่เสียชีวิตไปแล้วเล่าให้พี่กรณ์ฟังเลยนะครับ ก็ทำให้เหตุการณ์นี้มันพลิกฟื้นคดีจากอุบัติเหตุธรรมดานะครับกลายเป็นนะคดีคดีหนึ่งที่ เหมือนคดี ฆาตกรรม นะครับเอาศพโยนลงไปในน้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเสียหรือยังด้วยนะครับสุดท้ายก็จับรถกระบะนั่นได้ที่เฉี่ยวชนได้ด้วยนะครับแล้วก็จับตาเปียกได้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ตัวพี่เอบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากกับเรื่องนี้แล้วผมก็ ทำดีที่สุดแล้วกับการที่คบเพื่อนคนนี้ที่ชื่อกรนะครับแล้ววันนั้นถ้าเกิด เพื่อนกรไม่ได้ไปเนี่ย คดีนี้มันก็เป็นคดีที่สูญหายไปเลยก็คือน้องผมก็เสียชีวิตฟรีๆไปเลยนะครับแต่สุดท้ายก็จับคนร้ายได้ทั้งสองคนชนด้วยแล้วก็คนที่นะ เกี่ยวกับฆาตกรรมด้วยนะครับก็ประมาณนั้นแล้วกันกับเรื่องราวนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับผม